ค่ะมาพบกับ Nattiliiiii Act <laughs> รายการนี้นะคะจะเป็น playlist ที่นัทนะคะจะมา reaction งานโฆษณาของนัทเองค่ะ ซึ่งมีประมาณเกือบ
Okay.
60 ตัวเลยนะคะ ที่นัทได้ถ่ายมาแล้วนะคะ นัทก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าในกองถ่ายเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรนะคะ ในการแสดงให้ถูกใจลูกค้าเอเจนซี่ผู้กำกับนะคะ หรือว่างานสไตล์ไหนนะคะ ควรจะแบบ acting ยังไงเลเวล1-10 นะคะนัทจะมาเผยทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตัวแรกนะคะที่เราจะมายกตัวอย่างกันนะคะก็คือนี่เลย Honda นั่นเองนะคะ เป็นงานล่าสุดที่เพิ่งออก on air มาเมื่อปลายปีที่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครเห็นแล้วนะคะ ก็น่าจะคุ้นเคยกับก้อยเองก้อยเองก้อย ก้อยเองค่ะ โอเค เรามาดูโฆษณาตัวเต็มกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ใครเห็นแล้วยังไงลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ
เธอชื่อก้อย ชอบตื่นเต้นเวลา
รถติดกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะหัวหน้า คุยอะไรต่อดีวะ
เอ้า จากตื่นเต้นกลายเป็นเต้นโชว์ซะงั้นอะเต้นยับเลย
ก้อย ขอลายใหญ่กว่านี้ได้ปะที่ออกจะกว้าง
จัดไปค่ะ
ยาวไปจ้ะ Space ของรถ Space ของเรา The City Hatchback
ใช่แล้วค่ะ อันนี้นะคะคือ
เธอชื่อ
Honda City Hatchback นั่นเองนะคะ ก็คืองานนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าสนุกมากแล้วก็นัทภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนแรกเลยนะคะ ที่ได้นั่งรถคันนี้ เนื่องจากว่าทางลูกค้าเนี่ยเขาก็ import เข้ามาเพียง 1 คันเท่านั้นเพื่อจะเอามาถ่ายโฆษณาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือวันนั้นนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่ามีความแบบต้องเก็บความลับแบบสูงสุด เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวใช่ป่ะว่าแบบจะนำเข้ามาขายแล้วแบบเป็นรุ่นอะไรแบบว่าความสามารถพิเศษอะไรยังไงมี special อะไรที่แบบเพิ่มเข้ามาบ้างเงี้ยไม่มีใครรู้ทั้งสิ้นค่ะ ก็เลยทำให้เขาต้องยึดโทรศัพท์ทุกคนในกองถ่ายหมดเลยนะคะ ก็คือแบบเหมือนแบบประมาณว่าพอไปถึงใช่ปะนัดกอง6โมงเช้าพอไปถึงปุ๊บก็คือทุกคนก็คือถูกเก็บโทรศัพท์เข้ากล่องหมดเลย ก็คือจะมีคนนึงนะคะ ที่เขาแบบว่าเหมือนมีหน้าที่ดูแลโทรศัพท์ให้กับทุกคนในกองนั่นเองนะคะ ก็วันนั้นก็จะแบบตอนแรกก็จะแบบเหงาๆหน่อยเนอะแต่ว่ามันทำให้ข้อดีก็คือทุกคนก็คือจะไม่ใช่สังคมก้มหน้าอีกต่อไป เพราะทุกคนต้องคุยกันเองค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีแบบโซเชียลมีเดียแล้วใช่ปะก็ทำให้สนิทกันเร็วขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็คนที่ต้องเล่นกับนัทก็คืออย่างที่เห็นนะคะบอสในคลิปนะคะ คือพี่วุฒินั่นเอง พี่วุฒิเนี่ยเขาแบบเหมือนทำงานโฆษณามานานมากๆนะคะ ตั้งแต่แบบยังเด็กเลย ก็เลยแบบว่าเหมือนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบแชร์กันอะไรเงี้ย ก็สนุกมากอะแบบเอาเป็นว่ารู้จักกันเหมือนแบบ เหมือนรู้จักกันมา10 ปีอะค่ะเพราะว่าแบบเราก็คุยกันทุกเรื่องเลยเนาะแบบว่าระหว่างอยู่ในกองถ่ายเพราะว่าเวลาถ่ายโฆษณา1คิวนะคะก็คือ12ชั่วโมงนั่นเองค่ะอันนี้คือเป็นคิวปกตินะแต่ถ้าแบบมีเกินคิวอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นงานเนี้ยก็คือเกินคิวมา1ชั่วโมงค่ะซึ่งทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบ คือสภาพแวดล้อมในโฆษณาเนี่ยมันเป็นกลางวันใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วไม่ค่ะเราถ่ายกันกลางคืนคือตอนกลางวันจะมีแค่แบบไม่กี่ซีนนะคะซึ่งเขาจะมีวนถ่ายไปเพราะว่าตัวนี้มีหลายช่วงใช่ป่ะทุกคนน่าจะเห็นอยู่ว่าไม่ได้มีแค่ก้อยคนเดียวซึ่งแบบกลายเป็นว่า ซีนที่วนมาถ่ายของณัชอะมันก็คือเป็นแบบตอนกลางคืนแต่ว่าถ้าที่ทุกคนเห็นแสงอะเขาทำพระอาทิตย์ปลอมค่ะใช่ค่ะฟังไม่ผิดค่ะคือปกติเวลาถ่ายงานโฆษณานะคะจะมีการทำพระอาทิตย์ปลอมบ่อยมากเพราะว่าเหมือนแบบสมมติถ่ายตอนกลางวันแล้วแสงมันไม่ได้แสงมันไม่ถูกใจแบบพระอาทิตย์บังเงาก้อนเมฆแบบลอยมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าไม่ perfect นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจัดแสงกันเขาก็จะแบบดูรู้เลยว่ามันต้องตกกระทบตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะก็จะแบบมีความยากนิดนึงแต่อย่างที่บอกนะคะอันเนี้ยสิ่งที่เอาเป็นของตัวส่วนตัวณัชเนาะ
ก้อย ชอบตื่นเต้นเวลา
อย่างตอนอย่างนี้นะคะที่แบบว่าตื่นเต้นชอบตื่นเต้นเวลาเราก็คือต้องมีการเว้นจังหวะหรืออะไรแบบเนี้ยตลอดเลยนะคะคือเราอะไม่ได้รับการเตรียมกันนะคะทั้งคู่คือต้องเหมือนรู้จังหวะกันเอาเองเนาะว่าแบบเดี๋ยวเวลาเราเหมือนทิ้งช่วงเราประมาณสัก2วิในการหันไปบอสก็ต้องเหมือนกำลังหันมาดูแบบนาฬิกาพอดีหรือว่าดูจอพอดีว่าแบบGPS อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หันไปเราก็ต้องแบบค่อยๆแบบเจือนหันมาแล้วก็นับ1 2แล้วก็คุยอะไรต่อดีวะคือแบบทุกอย่างนะคะเป็นจังหวะที่ห้ามแสดงให้ดูเหมือนเป็นจังหวะเพราะไม่งั้นมันก็จะดูเหมือนเตรียมแล้วก็ดูแบบปลอมดูแบบประดิษฐ์อะไรอย่างงี้ใช่ปะคือมันต้องแบบเหมือน inner เข้ามาด้วยตัวเองจริงๆอะอย่างวันนั้นอะณัชก็คือต้อง inner ว่าฉันน่ะ คือพนักงานออฟฟิศที่แบบ กลัวหัวหน้ามากแล้วแบบวันนี้หัวหน้าก็แบบดันติดรถเราไปออฟฟิศด้วยแล้วแบบรถก็ดันมาติดแบบติดจริงจังอะเข้าใจปะแบบ feel แบบคือคน brief ก็จะบอกว่าเนี่ยติดมา3ชั่วโมงครึ่งแล้วแล้วคือเราก็แบบรังสีอำมหิตของหัวหน้าที่อยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบทำไงดีอยากลงจากรถมากเลยก็คือแบบลงไม่ได้ก็คือเหมือนเราก็เลยต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเราก็เลยอยากจะชวนบอสคุยแต่เราไม่รู้ว่าจะคุยอะไรถูกปะเราก็เลยแบบอ๋อเรื่องรถติดก็แล้วกันเพราะแบบมันเห็นอยู่ตรงหน้าใช่ปะแต่บอสดันไม่ตอบรับเรางี้เราก็ต้องเหมือน reaction ให้แบบ เหมือนแบบทำไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยก็จะเห็นตามนี้เลย
รถติดกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะหัวหน้า
อันนี้ก็คือยิ้มอยู่ใช่ป่ะเพราะว่าเหมือนเป็นอารมณ์ว่าแบบเหมือนเราฮึบแล้วเราแบบถามเรื่องนี้แหละแล้วพอหันไป พอบอสหันมาเลย ไม่ตอบ เราก็จะแบบ
คุยอะไรต่อดีวะ
อันเนี้ยก็คือต้องลดเสียงเห็นไหมทุกคนคือถ้าสมมติว่าเราอะท่องแล้วเราแบบรู้คิวว่าเราจะต้อง1 2 3คุยอะไรต่อดีวะ ก็จะดูแบบไม่ได้แบบรู้สึกจริงอะเราก็เลยต้องเหมือนแบบ แล้วก็แบบคุยอะไรต่อดีวะเหมือนคุยกับตัวเองอะว่าแบบฉันจะคุยอะไรดีอะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องก็เลยต้องลดเสียงลงมานิดนึงถูกไหมอ่ะแล้วพอต่อ อันนี้ก็คือเป็นฉากที่เขาเช่ารถนะคะของแต่ละคนที่แบบมี Honda เอามาเข้าฉาก ซึ่งทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทุกโฆษณารถยนต์อ่ะ มันจะไม่มียี่ห้ออื่นเลยถูกปะคู่แข่งอ่ะ คือตอนนั้นเราก็จะแซวกันว่าแบบเออถนนประเทศไทยที่เป็นถนน Honda ไปแล้ว อันนี้คือแบบเป็นถนน Honda ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็นะ อันนี้ก็คือโฆษณาไทยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือแบบ เขาก็ต้องการอารมณ์แบบน่ารักด้วย กลัวด้วย แบลด้วย แล้วก็แบบ นั่นแหละ แล้วอ๋อ แล้วก็ตอนที่ยื่นนิ้วกดนะคะ มันไม่มีจอนี้อยู่จริงนะทุกคน คือจอมันจะเป็น green screen คือเอาเป็นว่าจอเป็นจอดำธรรมดา เพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ติดนะทุกคน เออใช่ ตอนที่นั่งอยู่แบบเนี้ย ทุกคนอาจจะคิดว่าอุ้ยถ่ายงานรถยนต์สบาย เพราะว่าแบบติดแอร์อยู่ในรถใช่ปะไม่จริงค่ะ เพราะว่าสปอตไลท์อะรอบตัวร้อนมาก สปอตไลท์คือร้อนกว่าพระอาทิตย์นะทุกคน 10 เท่า แล้วพอเรานั่งอะเราห้ามสตาร์ทเครื่องยนต์เนื่องจากว่าเสียงของแอร์เครื่องยนต์อะมันจะเข้าไมค์ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งทนร้อนแบบว่า นั่นแหละค่ะ ก็คือแล้วนักแสดงอ่ะก็ต้องสั่งเหงื่อห้ามออกด้วย เพราะไม่งั้นอ่ะถ้าเราเหงื่อหยดหรือเหงื่อย้อยอ่ะก็ต้องลำบากพี่ช่างแต่งหน้าเขามาซับเหงื่อแบบเออมา touch up เราอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ หิมะตก เย็นอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้แบบบังคับให้เหงื่อมันไม่ไหลออกมานะคะ มันจะได้แบบถ่ายต่อเนื่องได้ต่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ที่ปุ่มกดอ่ะ คือตอนที่เราจะแบบเอื้อมกดปุ่มไปกดอ่ะ เราไม่ใช่แบบคำคำอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เราก็ต้องแบบเลงไว้แล้วว่าฉันจะเอานิ้วไปแตะตรงนี้แล้วก็ ตึ๊บ แล้วก็ต้องตึ๊บแบบ กดโดนพอดีตรงที่แบบเราต้องจินตนาการจอว่าเวลาที่มันขึ้นมา Apple Store มันต้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการ brief ก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ต้องแบบ eye line ห้ามหลุด
Watch me as I do it now.
อ่ะส่วนตรงนี้คือจะบอกว่าแอบยากนิดนึง ตรงที่ว่าเราจะต้อง react ว่าแบบเหมือนกด คือมันไม่มีอะไรขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วกดแล้วก็เหมือนเอ้ยจินตนาการว่าโอ้นี่เพลงโปรดของฉันเอง แล้วก็เลยแบบเต้นโดยที่แบบลืมบอสไปเลยว่ามีบอสอยู่ข้างๆ แล้วก็แบบอยู่ในโลกของเราเพราะว่าเหมือนเป็นติ่งที่แบบชอบเพลงนี้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เต้น ซึ่งตอนเต้นนะคะทุกคน เวลาที่ถ่ายโฆษณาเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยผู้กำกับเขาก็จะมีการแบ่งเลเวลของการแบบแสดงออกเป็นแบบ 10 ช่วงอะแบบในส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีให้เราเล่นตั้งแต่เลเวล1ถึง10 ส่วนใหญ่ก็จะแบบอ่ะลองเลเวลเบาๆก่อน 1 2 อะไรเงี้ย แล้วพอสักพักหนึ่งก็อะไรไหนขอ 5 นี้ก็คือแบบเพิ่มเลเวลขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วพอถ้า5แล้วยังไม่สะใจลูกค้าก็จะแบบขอเลเวล10 เลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ลองตั้งเต้นตั้งแต่แบบเต้นแต่ข้อมือทุกคนเลเวล1ก็จะแค่นี้เหมือนแบบเพื่อให้เวลาแบบเจาะกล้องแคบอะเราจะได้แบบมือไม่เลยกล้องแบบเวลาที่เขา close up เนอะเราก็ต้องเต้นแบบลายเล็ก แล้วถ้าเขาแบบกล้องกว้างขึ้นมานิดนึงแล้วก็อาจจะแบบประมาณนี้ได้แบบแขนได้ไหล่ได้ แต่พอกล้องกว้างเลยแล้วถ้าเราเต้นแค่นี้มันก็จะดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรใช่ป่ะทุกคนเราก็ต้องแบบมีความใหญ่มีความแบบว่า เอื้อมมือสุด ซึ่งรถเขาอะขายความกว้างของ space ใช่ไหมคะ ซึ่งณัชก็เลยต้องแบบเหมือนมีความแบบว่ากรีดกรายแบบว่าเอาแขนยื่นออกมาให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างนี้ แล้วก็อ่ะต่อค่ะ เต้นโชว์บอส
จากตื่นเต้นกลายเป็นเต้นโชว์ซะงั้น
เห็นไหม ยื่นได้สุดจริงๆนะรถเขาแบบมีความกว้างจริง
เต้นยับเลยก้อย
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการที่เราแบบหยุดชะงัก ซึ่งหยุดชะงักในนี้อาจจะดูแบบโอ้ธรรมชาติ แต่เชื่อไหมคะว่าเขาจะต้องมีการหยุดชะงักหลายครั้งมาก เพราะว่าเหมือนสมมติว่าคนเรามันกำลังแบบบ้าบ่อยแล้วก็จะแบบท่าไม่สวยอะเข้าใจปะท่าแบบเวออยู่ แล้วบอสเขาก็ต้องไม่รู้ด้วยว่าเราอะจะแบบกำลังเต้นท่าอะไรอยู่เข้าใจปะเขาก็ต้องเหมือนทิ้งช่วงนิดนึงเพื่อให้แบบเรากำลังเต้นอยู่แล้วค่อยแบบหันมาเจอแล้วก็แบบก้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ซึ่งเราเองเนี่ยก็ต้อง แกล้งหยุดท่าสวยโดยที่ไม่ให้ แกล้งหยุดท่าสวยโดยที่ไม่ให้รู้ว่าแบบ ว่าฉันเตรียมมาจะหยุดอะเข้าใจใช่ปะ อันนี้ก็คือเขาก็ต้องให้หยุดหลายๆรอบเพื่อให้มันพอดีกันกับจังหวะที่เขาอยากจะได้นะคะ
ขอลายใหญ่กว่านี้ได้ปะ ที่ออกจะกว้าง
ส่วนอันนี้นะคะบอสเขาก็ต้องหลายครั้งมากโดยที่ว่าแบบเหมือนคล้ายๆว่า แบบเขาก็จะบอกว่าให้เล่นแบบดุไปเลย ตอนแรกเขาก็จะแบบมีเวอร์ชั่นที่แบบดุไปเลยเหมือนด่าไปเลยว่าแบบทำอะไรอ่ะ อีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นแนวแบบเอ็นดูอุ้ยเลขาน่ารักจังเลยเหมือนแอบปลื้มนิดนึงว่า ก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ย ส่วนอันที่แบบลูกค้าชอบที่สุดนะคะ คือเอาสองอารมณ์นี้มารวมกันนั่นเองก็คือจะดุก็จะดุแต่ก็น่ารักอยู่ดีอะไรเงี้ย ก็เลยมีความแบบว่าดุแล้วก็แบบ ยิ้มนิดนึงแล้วก็แบบเหมือนชวนเต้นต่ออะไรอย่างนี้
ยาวไปจ้ะ
ก้อยก็เลยแบบเย้เข้าทางเลยเห็นปะแล้วก็จะมีการแบบ
Space ของรถ Space ของเรา The City Hatchback
ชวนแบบบอสเต้นไปด้วยกันอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่มันรู้สึกว่าน่ารักดีนะคะ งานนี้แล้วก็เป็นงานที่แบบนัดรู้สึกเลยว่ามันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าเหมือนต้องร่วมด้วยช่วยกันปกติแล้วอะเวลาที่เราถ่ายโฆษณาถ้ามันถ่ายตัวเราคนเดียวอะมันจะง่ายค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเรา acting คนเดียวใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่เราถ่ายคู่หรือว่ามีแบบเพื่อนร่วมแสดงนะคะ ก็จะต้องเหมือนแบบรู้จังหวะกัน ก็ต้องเหมือนแบบแสดงความคุ้นเคยต่อกันเหมือนอันเนี้ยก็เลยโชคดีที่มีการเก็บมือถือเราก็เลยเหมือนแบบคุ้นชินกันตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบรู้จังหวะกันได้ว่าเราเป็นคนพูดประมาณอย่างนี้นะแล้วบอสก็ประมาณส่งน่าจะกี่วิเท่านี้อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP แรกก็คือ Honda City Hatchback นั่นเองนะคะ ก็เน้นเรื่องความกว้างของรถทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าณัชสามารถยืดแขนได้เต็มที่ก็คือรถเขากว้างจริงนะคะ ในชีวิตจริงนะก็ใช้ Honda ด้วยนะคะ ก็คือขอบคุณลูกค้ามากเลยค่ะที่เลือกณัช ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าโจทย์ตอนแรกที่เลือกตอน casting เนี่ยเขาระบุมาว่าขอคนที่หน้าตา Honda Casting ก็คือแบบปวดหัวเลยค่ะ เพราะว่าอ้าวหน้าฮอนด้ามันเป็นยังไงวะ เออ แต่คือเนี่ยสรุปก็คือได้ณัชก็คือเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่าเออฉันนะหน้าฮอนด้านะอะไรอย่างเงี้ย ตลกปะเออ แต่ก็คือพอไปเจอทุกคนในกองถ่ายที่แบบได้ถ่ายเหมือนกันหมดเลยอะทุกคนก็รู้เลยว่าอ๋อหน้าฮอนด้าเขาคืออย่างนี้นี่เองอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นความแบบว่า ก็อย่างเงี้ยก็ไม่รู้อะทุกคนก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ถ้าชอบนะคะรบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากดูเคล็ดลับ แล้วก็อยากที่จะมาฟังณัชแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับงานโฆษณาอื่นๆอีกนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะคะ เพราะว่าณัชยังมีอีกเกือบ 60 ตัวเลยที่ณัชเล่นมาไว้นะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างตัวแรกเพราะว่าเพิ่ง on air ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนอะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ยังไงก็มากลับมาพบจะโอ้โอ้ลิ้นพันกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
La la. Lovely love.